เริ่มต้นการทำส้มตำ เตรียมวัตถุดิบในห้องครัว เริ่มจากการปอกและขูดมะละกอ ซอยแครอทเป็นเส้นๆ เพิ่มสีสัน ซอยถั่วฝักยาวเป็นท่อนสั้นๆ ผ่ามะเขือเทศลูกเล็กเป็นซีกๆ โขลกพริกและกระเทียมในครก เติมถั่วฝักยาวลงครก ตำพอแตก ใส่มะเขือเทศและกุ้งแห้งลงไป เติมน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ และน้ำมะนาว
Fish sauce and palm sugar.
ใส่เส้นมะละกอและแครอท คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่ถั่วลิสงคั่วเพิ่มความหอมมัน ตักส้มตำออกจากครกใส่จานสวยงาม จัดส้มตำพร้อมเสิร์ฟกับข้าวเหนียวและไก่ย่าง
Let's try the papaya salad first.
ถึงเวลาลิ้มรสส้มตำรสจัดจ้านหอมอร่อย